คุณเป็นเกษตรกรมือใหม่อยากได้รถไถสักคันหนึ่งคุณเคยสงสัยกันไหมครับว่ามือหนึ่งหรือมือสองอันไหนดีกว่ากันวันนี้นะครับผมป๊อกจากช่อง เจ พี ที นะครับจะมาเล่าให้ฟังกันเลยสวัสดีครับผมป๊อกนะครับจากช่อง JPT Tractor นะครับวันนี้นะเรามีคอนเทนต์ดีๆจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือ การเลือกซื้อนะครับระหว่างรถไถใหม่หรือรถไถเก่านะครับว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับถ้าเกษตรกรท่านไหนนะครับที่เป็นมือใหม่นะแล้วอยากจะรู้ว่าซื้อมือหนึ่งหรือมือสองดีกว่านะครับดูให้จบนะครับวันนี้นะครับคุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องและแม่นยำเหมาะคุณที่สุดแน่นอนนะมาเริ่มที่มือหนึ่งกันก่อนนะครับมือหนึ่งเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะเป็นข้อดีนะครับแน่นอนครับมือหนึ่งเนี่ยราคาเนี่ยมีมาตรฐานนะครับรวมถึงนะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับให้เลือกสรรกันอย่างมากมายนะและสิ่งต่อมานะครับสามารถผ่อนได้แน่นอนครับการที่เราผ่อนผ่อนได้เนี่ยทำให้เราไม่ต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่นะครับทำให้การเข้าถึง ของสินค้านั้นๆนะทำได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงสิ่งสุดท้ายนะครับถ้าคุณมีกำลังเงินมากพอนะคุณสามารถต่อรองกับ dealer ได้ด้วยนะครับในการที่จะได้ราคาพิเศษต่างๆในการที่เลือกซื้อเกี่ยวกับรถไถใหม่นะครับนั่นแรกข้อแรกนั่นคือเรื่องเงินนะครับที่สามารถผ่อนจ่ายได้รวมถึงโปรโมชั่นดีๆต่างๆมากมายนะครับ ข้อสองนะครับอุ่นใจหายห่วงครับเนื่องจากเป็นรถใหม่เนาะศูนย์บริการเขาต้องดูแลอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงนะมีประกันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันตัวรถ ประกันภัยไฟไหม้อะไรเงี้ยครับแล้วและสิ่งสุดท้ายนะครับมีช่างให้บริการนะครับอุ่นใจหายห่วงต่างๆนะครับว่าคุณซื้อมาเนี่ยจะได้รับการบริการอย่างดีนะครับคุณไม่ต้องรู้มีความรู้มากๆก็ได้นะคุณซื้อมาคุณสามารถเรียกช่างรวมถึงประกันต่างๆได้เลยนะครับข้อดีข้อที่สามนั่นก็คือสั่งได้ดั่งใจนะครับคุณอยากได้แบบไหนคุณสั่งได้เลยนะเช่นคุณอยากได้ใบดันคุณอยากได้ผานคุณอยากได้กองเปียกคุณอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะครับศูนย์จัดเต็มให้หมดนะครับได้หมดเลยนะครับตามที่คุณสั่งปรารถนานะครับอยากติดเทอร์โบอยากเพิ่มแรงม้าอยากเปลี่ยนยางอยากเปลี่ยนกระทะสามารถทำได้หมดเลยนะครับรวมถึงอุปกรณ์หลายๆชิ้นสามารถผ่อนได้ด้วยนะครับกลับไปที่ข้อแรกข้อเดิมนะดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญนะครับถ้าคุณคิดว่ามันเป็นการง่ายนะครับในการที่คุณจะอยากได้ในสิ่งต้องการต่างๆรวมถึงมีคนคอยให้คำปรึกษาต่างๆนะครับไม่ต้องหาข้อมูลเองนะครับ รถมือหนึ่งตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะ เราพูดถึงข้อดีไปแล้วเรามาพูดถึงข้อเสียของรถมือหนึ่งกันก่อนนะครับแน่นอนครับรถมือหนึ่งเนี่ยต้องผ่านไฟแนนซ์นะครับหรือใครบางคนมีเงินสดก็อาจจะผ่านข้อนี้ไปได้เลยเนาะแต่หลักคือผ่านไฟแนนซ์นะครับดังนั้นนะเกษตรกรท่านไหนนะครับที่ไม่มีสินทรัพย์หรือไม่มีเอกสารเนี่ยอาจจะทำให้เข้าถึงได้ยากนะครับถ้าไม่นะครับเป็นข้อเสียข้อแรกคือต้องผ่านไฟแนนซ์สินเชื่อนะครับแล้วตอนนี้ ในสถานการณ์นี้นะครับทำให้ออกได้ยากขึ้นนั่นเองนะ ข้อเสียที่สองนะครับคือต้องจ้างเฉพาะช่างศูนย์เท่านั้นที่มาซ่อมนะครับในช่วงปีแรกๆเนาะ ในความโชคดีก็มีความโชคร้ายอยู่นะครับในความมีข้อดีก็มีข้อเสียอยู่เนาะคือด้วยความที่เราให้ช่างบริการในปีแรกหรือสองปีแรกเนี่ยเป็นช่างบริการศูนย์ทั้งหมดนะครับค่าใช้จ่ายอาจจะสูงกว่าปกตินะครับรวมถึงเครื่องมือต่างๆนะครับในการซ่อมบำรุงเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับนั่นเป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งของตัวรถไถมือหนึ่งนะ ข้อเสียข้อสามนะครับเป็นข้อเสียใหญ่ที่สุดนั่นก็คือราคาครับแน่นอนครับรถไถมือหนึ่งมีราคาสูงนะครับ แทบเรียกได้ว่าเป็นสูงเลยแกะกล่องใหม่ต้องสูงแน่นอนนะครับรวมถึงนะค่าเสื่อมต่างๆเนี่ยจะมีเร็วมากๆนะครับทำให้ถ้าเราซื้อไปวันหนึ่งเนี่ยราคามันตกลงเลยนะครับอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับทำให้สินทรัพย์ราคามันตกลงอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นนะข้อเสียหลักๆคือหนึ่งราคาสูงนะครับและสินทรัพย์เนี่ยราคาตกอย่างชัดเจนนะครับ เราก็พูดถึงข้อดีของรถไถมือหนึ่งกันไปแล้วนะครับเรามาพูดถึงข้อดีของรถไถมือสองกันก่อนเนาะ รถไถมือสองนะครับข้อดีอย่างหนักๆเลยนั่นก็คือราคาถูกมีจริงของดีมีจริงนะครับแน่นอนครับของมือสองเนี่ยมันต้องเรียกได้ว่าเป็นของดีราคาถูกเราหาได้นะครับรวมถึงราคานะครับย่อมเยานะแน่นอนครับข้อดีข้อนี้เนี่ยต้องพูดเลยว่าเป็นจุดเด่นมากๆของรถมือสองนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับราคาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รถมือสองยังมีที่ยืนอยู่ที่นี่ได้เลยนะ ข้อสองนะครับสำหรับข้อดีของรถไถมือสองเนี่ยนั่นก็คือตัวเลือกที่หลากหลายครับ เราเลือกได้เลยนะว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนดีเราเลือกได้หมดเลยนะครับเราเป็นผู้เลือกนะครับเลือกได้ว่ารถคันนี้ดียังไงปีนี้ราคาตกแล้วเราดูแล้วว่า mechanic มันดียังไงเนี่ยเราสามารถเป็นผู้เลือกได้เลยนะว่ารถรุ่นนี้เราเลือกเฟ้นมาแล้วรวมถึงปีใหม่ต่างๆเราเลือกได้นะครับนั่นคือข้อดีข้อที่สองของรถไถมือสองนะครับข้อดีข้อที่สามนะครับไม่รู้จะเป็นข้อดีหรือเปล่าแต่ลูกค้านะครับบางคนที่อาจจะเคยมีประวัติหรือผ่อนไม่ผ่านมาหรือติดประวัติล่าช้ามานู่นนี่นั่นในเครดิตบูโรสามารถออกได้นะครับโดยการซื้อเงินสดเพราะราคามันย่อมเยาวกว่าเนาะทำไมนะครับคุณกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่มีประวัติทางด้าน เครดิตเนี่ยสามารถออกมือสองมาใช้งานได้จริงนะครับ เราพูดถึงข้อดีของของรถไถมือสองไปแล้วเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างเนาะแน่นอนครับรถไถมือสองเนี่ย ข้อเสียอย่างแรกคือตาดีได้ตาร้ายเสีย แน่นอนครับคุณต้องมีความชำนาญในการดูรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ต่างๆนะครับว่ามันซื้อมามันต้องซ่อมอะไรไหมโดนย้อมแมวหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับคุณต้องมีทักษะหรือมีคนดูนะซึ่งแน่นอนนะครับถ้าใครนะครับเราเคยทำมาแล้วนะครับสำหรับใครนะครับว่าอยากดูรถมือสองเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคุณสามารถคลิกได้ดูได้เลยนะครับที่มุมขวาบนได้เลยนะครับเราสามารถเราทำคลิปให้ดูแล้วนะครับรวมถึงนะครับเราต้องเจอ อะไรต่างๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกลโกงของพ่อค้าเองก็ดีหรือหรือยังไงก็ดีนะคุณต้องมีความรู้ความสามารถในการดูรถไถนะครับนั่นแหละคือข้อเสียของเขานะครับตาดีได้ตาร้ายเสียนะ ข้อเสียอย่างที่สองนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นข้อเสียได้อย่างหรือเปล่าคุณอาจต้องเจอมิจจี้ด้วยนะครับมิจฉาชีพอีกต่างหากนะครับมิจฉาชีพในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในรถไถมือสองมากมากเลยนะครับจะไม่ค่อยอยู่ในรถไถมือหนึ่งเนาะดังนั้นนะครับคุณต้องระวังมิจจี้ด้วยนะซึ่งมิจจี้เนี่ย จะเจอมาในรูปแบบไหนเนี่ยเราก็ทำคลิปอีกแล้วนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะครับว่ามิจฉาชีพมาในรูปแบบไหนในรูปแบบการโอนจองไหมการโอนมัดจำไหมหรือเป็นตัวแทนต่างๆของร้านค้าต่างๆเนี่ยเราก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับคุณสามารถดูที่คลิปมุมขวาบนได้เลยอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับข้อพวกนี้เราสามารถ ดูได้นะครับหรือศึกษาได้แน่นอนนะ ข้อเสียข้อที่สามนะครับไม่รู้จะเป็นข้อเสียได้หรือเปล่านั่นคือเรื่องการบริการหลังการขายและอะไหล่นะครับ แน่นอนครับข้อนี้นะอาจจะไม่ได้เหมารวมของตัวรถไถมือสองซะทีเดียวนะครับเพราะปัจจุบันนี้นะครับ ร้านต่างๆนะครับรวมถึงเต็นท์รถต่างๆมือสองเนี่ยของรถไถเนี่ยรวมถึงร้านผมเองเนี่ย ก็สามารถที่จะให้บริการทางด้านการอะไหล่ได้ออนไลน์แล้วรวมถึงมีช่างให้บริการแล้วนะครับดังนั้นนะคุณต้องดูด้วยนะครับว่าเรื่องอะไหล่รวมถึงการบริการต่างๆเนี่ยคนที่ขายให้คุณไปเนี่ยครับสามารถที่จะให้บริการทางด้านนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณไปซื้อกับบ้านเองหรืออะไรเองเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่ารถเนี่ยมันมีอะไรในท้องตลาดหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้อาจจะไม่ได้เป็น ข้อเสียซะทีเดียวนะครับอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะเลือกซื้อกับคนไหนมากกว่านะว่ามีบริการให้ตรงจุดกับคุณได้หรือเปล่านะครับโอเคครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบไปดูกันเลยนะครับว่าข้อดีข้อเสียของตัวรถไถมือสองในแต่ละด้านเป็นยังไงกันบ้างนะครับแน่นอนครับสิ่งต่อมาทางด้านราคาเนี่ยรถไถมือหนึ่งจะราคาสูงกว่ารถไถมือสองอย่างแน่นอนนะครับนั่นคือข้อแรกของราคานะครับส่วนต่อมาคือเรื่องความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงรถมือหนึ่งต่ำมากๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถใหม่มันแกะกล่องมานะครับแถมยังมีรับประกันอีกเนาะทำให้ความเสี่ยงทางด้านนี้ต่ำนะครับ แต่ความเสี่ยงด้านมือสองนะครับแน่นอนมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับคุณต้องมีประสบการณ์ในการเลือกซื้ออย่างมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับอะไหล่และการให้บริการนะครับแน่นอนครับ รถมือหนึ่งเนี่ยความเสี่ยงด้านการให้อะไหล่และการบริการเนี่ยจะสูงกว่ารถมือสองอย่างแน่นอนนะครับแต่รถมือสองในปัจจุบันเนี้ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำลงมาอย่างแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกซื้อกับ dealer เจ้าไหนหรือเต็นท์รถเจ้าไหนนะครับที่มีให้บริการนั่นเองนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับที่เป็นข้อแตกต่างคือผู้ใช้งานเนาะผู้ใช้งานของรถมือหนึ่งเหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ในทางด้านเทคนิคของรถไถเยอะดูรถไถไม่เป็นนะครับแน่นอนนะคุณไปเลยนะครับมือหนึ่งนะเพราะมันใช้งานง่ายมีช่างให้บริการนะครับอาจจะราคาสูงกว่าหน่อยนะครับคุณลดการปวดหัวแน่นอนนะครับแต่นะครับข้อแตกต่างของรถมือสองก็คือถ้าคุณนะครับ ดูรถเป็นนะครับรู้จักรถนะครับแน่นอนครับคุณจะได้เลือกซื้อรถที่คุ้มค่ากับเหมาะกับการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่ารถไถใหม่หรือรถไถเก่าอันไหนดีกว่ากันนะครับอยู่ที่คันคุณนะครับเหมาะกับอันไหนนะถ้าคุณนะครับเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องรถไถเนี่ยแนะนำเลยนะครับไปเลยครับรถมือหนึ่งนะครับคุณจะตัดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจุกจิกต่างๆได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าคุณนะครับมีความรู้ทางด้านรถไถนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์รวมถึงอะไรต่างๆมากมายระบบเครื่องยนต์หรือสายไฟต่างๆเนี่ยคุณมามือสองได้เลยนะครับคุณสามารถเลือกให้มันคุ้มค่าได้เลยนะครับและสิ่งสุดท้ายนะครับสิ่งที่มันเหมือนกันแน่นอนคือคนขายนะครับถ้าคนขายนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับถ้ามีคุณภาพมีอะไรดีรวมถึงมีช่างให้บริการนะครับคุณก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับสิ่งสุดท้ายนี้ที่เราอยากฝากก็คือฝาก JPT Tractor นะครับเรามีจำหน่ายทั้งรถใหม่และรถเก่านะเรามีช่างให้บริการนะครับรวมถึงเรามีหลายทุกชิ้นที่เราจำหน่ายนะครับถ้าใครสนใจรถใหม่และรถมือสองเนี่ยก็ทักเรามาได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็กดไลค์ให้เราด้วยนะครับรวมถึงบอกด้วยนะครับว่าชอบรถไถหรือรถมือสองมากกว่ากันนะครับสำหรับวันนี้นะผมขอลาแต่เพียงนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย